สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการทำป้ายนะคะ ตกแต่งรูปภาพสินค้าแบบประมาณนี้นะคะ เป็นข้อความง่ายๆนะคะ แล้วก็วาดรูป ตามขอบสินค้า ประมาณนี้นะคะ ขีดๆเขียนๆไป นะ แล้วก็ เราก็เข้าแอป ibisPaint นะคะ เข้าแกลเลอรี่ของฉันนะคะ กดบวกด้านล่าง ซ้ายมือ แล้วก็ นี่นะคะ กดรูป หน้ากระดาษตรงนี้นะคะ ให้เป็น สองพันคูณสองพัน นะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ กดโอเค ได้พื้น หลังขึ้นมาแล้วนะคะ ให้กดเพิ่มรูปภาพเข้าโดยกดที่หน้ากระดาษซ้อนกันตรงนี้นะคะ ล่างมุมขวามือนะคะ แล้วก็กดรูปกล้องนะคะ ตรงนี้ รูปกล้อง กดเลือกรูปสินค้าเข้ามาเลย รูปที่เราจะ ทำการตกแต่งนะคะ แล้วก็ใช้สองมือเรา ขยายนะคะ ให้มันพอดีกับกรอบ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วก็กดถูกด้าน ล่างขวามือนะคะ กดถูกสีเขียวๆตรงนี้ กดยกเลิกนะคะ แล้วก็ให้กด ตรงนี้ค่ะ หน้ากระดาษที่สองเนี่ยค่ะ กดที่มันเป็นขีดสามขีดตรงนี้ นะคะ เลื่อนลงมาให้มันอยู่ข้างล่าง นะคะ ทีนี้เราก็จิ้มไปบนหน้าสองนะคะ ให้กรอบสีฟ้ามันอยู่ตรงนี้หน้าสอง ทีนี้เราก็จะไปเริ่ม การขีดเขียนกันเลยนะคะ ให้กด รูปแปรง ข้างล่างซ้ายมือตรงนี้ กดคำว่าแปรงสีนะคะ แล้วก็เลือกอตรงนี้ค่ะ ปากกา marker แบบแข็งนะคะ กดปิดลงมา แล้วก็ให้เลือกสีตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยสี แล้วก็จะเป็นเลือกสีขาวนะคะ แล้วแต่เราจะตกแต่งนะคะ ให้มันเข้ากับสินค้านะคะ ประมาณนี้การเลือกสีเนาะ ได้แล้วเดี๋ยวกดลงมานะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มเลยนะคะ เราก็ซูมซูมเข้าไป แล้วก็ใช้สองมือเราค่ะหมุน ปรับไปตาม สะดวกเลย สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะคะ ซูมเข้ามานะคะ แล้วก็ลองอลอง ก่อนนะคะ ว่าเราชอบอขนาด ของอ ลายเส้นหรือเปล่า หรือว่าจะเอาใหญ่ขึ้น เวลาเราไม่ชอบเราก็กดกลับตรงนี้นะคะ ข้างบน มุมซ้ายมือตรงนี้กลับ ถ้าเราจะปรับให้ใหญ่ขึ้นก็เลื่อนตรงนี้นะคะ ข้างล่างแถบตรงนี้นะคะ ขนาด มันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้พอดี ประมาณนี้ค่ะ วาดไปตาม ขอบเลย แบบนี้นะคะ ถ้ามันออกนอกเส้นเราก็แค่กดกลับใหม่ ทำใหม่ประมาณนี้ แล้วก็ วาดลงมาเลยค่ะ ลากเส้นลงมาเลย เห็นไหม ถ้าใครอยากแบบทำตรงๆมันก็มีสูตรนะคะ มันก็มีไม้บรรทัด แต่ว่าเดี๋ยวจะสอนทีหลังนะคะ ตัวนี้ก็ เราทำแบบน่ารักน่ารักนะคะ อ่า ค่ะลากลงมาเลย แล้วก็ซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะคะ จะได้ ถนัด จะได้ทำ สำหรับมือใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็วาดจนมา จดกันเลย อ่าเรียบร้อย ตรงนี้เขาวาดเข้ามาหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะอ่าเป็นแบบ หยดครีมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ ตกแต่ง แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็พวกโทนสีก็จะเป็นสีแดง สีขาว สีชมพู เหมือนรูปสินค้านะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ปรับขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะมาทำแถบข้อความนะคะ ปรับขึ้นมาอีก ก็ลองวาดดู ว่าพอดีหรือเปล่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นวิธีการ คร่าวๆนะคะ แล้วก็ ใช้มือเราวาดแถบเลยใช้นิ้วเราว่า เราจะพิมพ์ข้อความอะไรลงไปบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวทีนี้อุ๋ยจะมาพิมพ์ข้อความนะคะ เราก็ให้กดตรงนี้นะคะหน้ากระดาษตรงนี้ที่มันซ้อนกันอยู่กดขึ้นมา แล้วก็บวกเพิ่มหน้ากระดาษนะคะก็กดตรงบวกเลยตรงแถบสีดำซ้ายมือตรงนี้ มันก็จะได้หน้าสามขึ้นมานะคะทีนี้เราก็จะพิมพ์ข้อความนะคะให้กดตรงรูปแปรงข้างล่าง ตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าอักขระนะคะ แล้วก็ใช้มือเราจิ้มเข้าไปเลย พิมพ์ข้อความนะคะ พิมพ์ชื่อสินค้า ฟอนต์ก็เลือก เป็นฟอนต์แบบลายมือน่ารักน่ารักนะคะ ใหญ่เกินไปเราก็ปรับตรง รูปดินสอปากกาตรงข้างล่างเนี่ยค่ะตรงใต้กรอบนะคะ ขนาดตรงนี้ ปรับให้พอดีกับกรอบ ข้อความของเราแบบนี้นะคะ อ่ะโอเคทีนี้ ได้แล้วแล้วก็บรรทัดส่วนบรรทัดต่อมาแล้วก็ใช้มือจิ้มเข้าไปเลยกดเพิ่มข้อความนะคะเหมือนเดิม ก็พิมพ์ข้อความ อ่าอย่าลืมเวลาพิมพ์ก็เคาะเว้นวรรคด้วยนะคะจะได้ แบบสวยๆประมาณนี้ ปรับเพิ่ม ตามใจเลยขนาด อ่าแล้วก็ขยับมาด้านนี้นะคะขยับแล้วก็ใช้แบบสองนิ้วเรานะคะ ขยับอ่าสองนิ้วเรา เลื่อนไปเลื่อนมาขยายใหญ่ก็ใช้สองนิ้วมือ นะคะ ตรงนี้จะพิมพ์ราคานะคะ แบบนี้ อันนี้ก็พิมพ์ข้อความโฆษณา ของเขา โอเค อันนี้กรอบ อ่ากรอบอาจจะเล็กไปนะคะ อ่า นี่เราก็ตกแต่งตัวหนังสือนะคะ อ่า ใช้ขอบ ตรงนี้ก็จะเป็นสีตัวหนังสือ เปลี่ยนได้เป็นสีชมพูก็ได้ค่ะ ให้มันเข้ากับแบบ สินค้าตัวสินค้านะคะ สีชมพูก็ได้ ก็สวยดี นี่เป็นประมาณนี้ สีแดง สีชมพู แล้วก็ปรับตาม ใจชอบได้เลยนะคะ ตกแต่งก็ อาจจะเอามาจาก ใน อัลบั้มของเราก็ได้นะคะ ถ้าจะตกแต่งก็เพิ่ม layer หน้ากระดาษเหมือนเดิมกดบวก นะคะ แล้วก็กดรูปกล้องนะคะ กดที่อัลบั้มของเราเลยมีของตกแต่ง แล้วก็เลือก แนะนำให้เก็บของตกแต่งเป็นหมวดหมู่ นะคะ จะได้หาง่ายๆเนาะ เวลาเราจะ หมุนหรืออะไรเราก็ให้กดตรงรูปแบบมุมมองตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รูปของตกแต่งก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วก็กดถูก นะคะ กดยกเลิกเหมือนเดิม เราก็จะได้ป้ายตกแต่งสินค้าแบบง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย กดบันทึกได้เลย